วันนี้จะมารีวิว การเปิดปิดตะแกรงฝาครอบพัดลม ของ Mitsubishi ตัวใหม่นะครับ ซึ่ง บอกเลยว่าต้องเซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนซื้อมา เอ่อ เห็นรูปในเน็ตอะเราก็คิดว่ามันจะเหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้ที่ซื้อมาคือ อาร์ สิบแปด เอ นะครับ ซึ่งคู่มือเนี่ยมันก็จะใช้ได้อีกหลายรุ่น มีตั้งแต่ ดี สิบสอง ดี สิบหก ดี สิบแปด อาร์ สิบหก อาร์ สิบแปด ซึ่งรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยคือ อาร์ สิบแปด ไอ้ สิบหก หรือ สิบแปด หรือ สิบสอง เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยคือ อ่า ขนาดใบพัดนะครับ ว่ามันใหญ่แค่ไหน ก็อย่างแรกที่เซอร์ไพรส์คือ ไอ้ ไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ยครับ แผงพัดลมเนี่ยมันแบน นะฮะ ดังนั้นไอ้ฝาปิดข้างหน้าเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม มาดูที่ตัวพัดลมกันเลยดีกว่า ถ้าเรามองด้านเนี้ย คือตอนซื้อมาดูรูปในเน็ตมันก็ มันก็ดูเป็นพัดลมธรรมดา แต่ว่า พอ ถอดมันออกเนี่ย ปึ๊บ ฝามันเนี่ย แบนครับ แบนราบกับพื้นเลย ดูด้านนี้ แบนเลยนะครับ วิธีการใส่หรือการถอดเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิม ก็คือว่า มันจะมีสลักตรงข้างล่างนี้ นะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยไอ้สลักตรงเนี้ยมันดึงออกแล้วเราจะปลด ไอ้ขอบเนี้ย ไอ้ขอบขอบสีแดงเนี่ยออกมาทั้งยวงเลย แต่อันใหม่เนี่ยไม่ใช่ เป็นสลักที่ทำให้ ไอ้ตัวฝา ตัวข้างนอกเนี่ยหมุนได้หรือหมุนไม่ได้ วิธีการ เราก็ อ่า เล็งๆไปที่ โอเค เวลาประกอบเสร็จคำว่า Mitsubishi เนี่ย มันก็จะต้องแบบ เออ อยู่แนวนอนนะเนาะ อ่าฮะ แล้วมันจะมี แง่ง อย่างนี้นะครับ โอเค แง่งตัวนี้ กับ ไอ้แง่งที่อยู่ด้านบนของพัดลมที่เป็นแง่งเหมือนกันเนี่ย เอาให้มันตรงกัน แล้วก็หมุนขวา close ใส่ด้านขวานะครับ โฟกัสไหม close ไปด้านขวานะครับ open มาด้านซ้าย โอเค ดังนั้นถ้าเราปิดเนี่ยก็คือเราใส่ไปให้มันตรงปุ๊บ แล้วเราก็หมุนขวา นี่นะครับ ใส่ให้มันตรง อ่ะตรงเข้าไปนะครับ หมุนขวา นิดเดียว ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะเข้าไปได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ล็อก ล็อกตัวนี้ ล็อกตัวข้างล่าง ล็อกตัวข้างล่างอย่างนี้ครับ ล็อก อืม ไอ้ที่ความสับสนของมันก็คือ อ่า ถ้าเราชินกับพัดลมรุ่นเก่าๆเนี่ย เราจะคิดว่า โอเค ไอ้ปลดตัวนี้แล้ว นะครับ อ่าฮะ เราจะพยายามแบบ อ่า ดึงไอ้ทั้งแถบเนี่ยออกมา ซึ่งไอ้ตัวใหม่เนี่ยมันจะแค่หมุน หมุนตัว ตัวนี้นะครับ หมุนตัวแผงข้างนอกเนี่ยออกมา อ่าฮะ ถ้าเราพยายามดึงเอาทั้งหมดเหมือนเดิมออกมา มันจะไม่ออกนะ ครับผม โอเค เสร็จ แล้วก็เวลาปิดเนี่ยอย่าลืมล็อกตัวนี้ครับ ไม่งั้นอ่ะมันจะหลุดออกง่ายมากเลย ไอ้ตัวข้างนอกเนี่ยครับ ต้องล็อก นะครับ มันก็จะล็อก ล็อกตรงนี้ จะมีแง่งมา หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ตัวฝาข้างนอกเนี่ย เราจะหมุน หมุนไม่ได้ละ เพราะมันโดนล็อก